ใต้ผืนน้ำสีครามของมหาสมุทรแปซิฟิก ไม่ใช่แค่ความเวิ้งว้าง แต่คือประตูสู่ขุมนรกเย็นยะเยือกที่ลึกที่สุดบนโลก ร่องลึกมาเรียนา ก้นบึ้งที่มนุษย์ยังไม่เคยเข้าถึงได้อย่างแท้จริง ซ่อนเร้นปริศนามานานนับล้านปี ที่นี่คือ Challenger Deep จุดที่ลึกที่สุดเท่าที่เรารู้จัก ด้วยความลึกกว่า หมื่นหนึ่งพัน เมตร แรงกดดันมหาศาลกว่า พัน เท่าของผิวน้ำ พร้อมความมืดมิดนิรันดร์และอุณหภูมิเยือกแข็ง สภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเกินกว่าจินตนาการทำลายทุกสิ่งที่พยายามลงไปถึง มันคือดินแดนต้องห้ามที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเอง ไร้ซึ่งการควบคุมจากอำนาจใด ๆ เพียงแต่ไม่ต้อนรับสิ่งมีชีวิตอย่างเรา นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าภายในความมืดมิดนี้ อาจมีสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการมาในรูปแบบที่เราไม่อาจเข้าใจ ด้วยรูปร่างประหลาดตาที่ปรับตัวเข้ากับแรงกดดันมหาศาล จนแทบจะหลุดพ้นจากคำว่าสิ่งมีชีวิตบนโลก ทว่ากลับเป็นมนุษย์เสียเองที่นำพาหายนะไปถึงก้นบึ้งโลก เมื่อมีการค้นพบเศษพลาสติกในส่วนที่ลึกที่สุด ชี้ให้เห็นว่าแม้แต่สถานที่ที่ห่างไกลที่สุด ก็ยังไม่อาจรอดพ้นจากเงื้อมมือเรา มีเพียงยานสำรวจไม่กี่ลำที่เคยสัมผัสผืนผิวของร่องลึกนี้ ทั้งยานตรีเอสเตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และยาน Deep Sea Challenger ของเจมส์คาเมรอนในปี สองพันสิบสอง การสำรวจแต่ละครั้งเปรียบเสมือนการจารึกประวัติศาสตร์ แต่ก็เป็นเพียงการหยั่งเท้าลงไปในพื้นที่เล็กจิ๋วเท่านั้น พื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงเป็นความลับดำมืด ร่องลึกมาเรียนาไม่ใช่หลุมลึก แต่คือกระจกสะท้อนขีดจำกัดของมนุษย์ และเป็นคำถามที่ยังไร้คำตอบ ก้นบึ้งของโลกที่เข้าไม่ถึงแห่งนี้กำลังปกปิดความจริงอะไรบางอย่าง ที่สำคัญเกินกว่าเราจะจินตนาการได้อยู่หรือไม่